ได้ละไดซีเราก็คือเท่านี้ใช่ไหมครับ ต่อไปได้ดีก็ลากประมาณนี้ แล้วกด create เลยครับ แล้วกดปุ่ม enter อย่างนี้เลย คราวนี้เนี่ยจะถึงขั้นตอนการติดตั้งแล้วนะ ถ้าติดตั้งปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าให้กดปุ่ม enter คือ install ใช่ไหมครับ เรากดปุ่ม enter ตรงนี้ เขาจะขึ้นอย่างนี้มาให้อ่าดูนะครับ จะมี เอ็น ที เอฟ เอส แบบ Quick ครับกับแบบธรรมดาเนี่ยให้เราเลือกแบบ Quick นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือกแบบนี้เนี่ย จะลงได้เหมือนกันแต่ว่านานนานนะครับ นานมาก เพราะนี่ให้เลือกแบบ Quick นะครับ โอเคไหม อ่าเมื่อก่อนมันจะมีทั้ง เอ็น ที เอฟ เอส แล้วก็ แฟลช สามจุดสอง เนาะแต่ถ้าเกิดเป็นระบบปัจจุบันนี้จะเป็น เอ็น ที เอฟ เอส นะครับ เพราะว่า จะแตกต่างกันนะครับ เอ็น ที เอฟ เอส เนี่ย จะดีกว่าเพราะว่ามันสามารถย้ายไฟล์ที่มีขนาดใหญ่ได้ แต่ แฟลช สามจุดสอง เนี่ยจะไม่สามารถย้ายไฟล์ที่มีขนาดเกินสี่จิกได้ สังเกตว่าแฟลชไดรฟ์เราเนี่ยถ้าเกิดเราไป format เนี่ยแล้วเราเลือกเป็น แฟลช สามจุดสอง เนี่ยเวลาเรา Copy ย้ายงานที่มีขนาดเยอะๆเกินสี่จิกเนี่ยมันจะไม่ยอมให้ Copy นะเพราะฉะนั้นเนี่ย format ให้เป็น แฟลช เอ็น ที เอฟ เอส ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เหมือนกันเวลาติดตั้งระบบปฏิบัติการให้เลือกเป็น เอ็น ที เอฟ เอส แล้วกด Enter ขั้นตอนนี้นะครับ จะเป็นการ format format คือลบข้อมูลที่อยู่ใน hard disk นะ คือทุกอย่างที่เคยทำอะไรมันล้างหมดเลยนะครับ ล้างไพ่เลย ถึงขั้นตอนนี้ปุ๊บถ้าเกิดใครเฮ้ยลืมงานไม่ทันแล้วนะครับ ไม่ทันแล้วนะ format แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ ทำการนะครับ Copy ข้อมูลที่สำคัญเนี่ยจากแผ่นเนี่ยลงไปไว้ที่เครื่องก่อน นะมันเขาจะสมมติแผ่นกลมๆเนี่ยเขาจะแบ่งมาสักนิดนึงสำหรับในการลง ข้อมูลจากแผ่นลงไปก่อนแล้วก็เรียกตรงนี้เนี่ยขึ้นมาติดตั้ง เนี่ยครับก็จะใช้ระยะเวลาพอประมาณ โอเคได้ไหมถึงตรงนี้ อ่ะลองทำต่อเลยครับ พี่บัวยิ่งหวาน Show on desktop แล้วก็ My Doc ก็เหมือนกันลบตรงนี้นะครับ ก็ show นะครับ ถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราเป็นลักษณะนี้คือเราสามารถดูเข้าไปดู property อะไรได้ แต่ถ้าเกิดใครใช้วิธีแบบ อ่า copy shortcut มาอย่างเงี้ยเวลาเราคลิกขวาดู property จะดูไม่ได้ ต้องใช้วิธีนี้นะครับ เนี่ยเราจะดู property นี้ได้ อย่างนี้เนาะ ต่อไปนะครับ เมื่อได้ละสิ่งที่ขาดอีกอันคืออะไรครับ ภาษาใช่ภาษานี้เราต้องมาที่ตรงนี้ครับ เซตภาษาให้เขาสามารถใช้ภาษาไทยได้ ไปที่ start นะครับ Control panel อ่าแล้วก็ไปที่ไหนเอ่ย
Language
Language ใช่ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ มาที่ตรงนี้ก่อนเนาะ ต้อง install ลักษณะของภาษาไทยตรงนี้ก่อนครับ มาตรงนี้ครับ เลื่อนกลางติ๊กตรงนี้นะครับ จากนี้ก็มาที่ช่องแรกครับ เลือกที่เป็นภาษาไทยครับ ที เอส ไทย ด้านล่างก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ เปลี่ยนทั้งบนทั้งล่างนะนี่เป็นไทยแลนด์นะครับ ส่วน Advanced ตรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของภาษาที่ แถบโซนเอเชียเรานะครับ ตั้งแต่เกิดก็ได้ครับ ถ้าอยากตั้งนะครับ แล้วก็กดคำว่าโอเคครับ เขาจะทำการ Copy ลักษณะของไฟล์ภาษาเนี่ยจากแผ่นนี้ลงเครื่อง นะครับ ถ้าเกิดเป็นลักษณะของแผ่น Windows ที่เขา modify มาเนี่ยเขาจะใส่ภาษาไทยมาให้เราแล้ว คือเสร็จปุ๊บสามารถใช้ได้เลย เรียบร้อยแล้วคราวนี้บางครั้งที่ใครถามว่าให้ restart เครื่องไหมก็โอเคได้ เพื่อความสมบูรณ์ครับ ขั้นตอนนี้นะครับสำคัญนะครับไอ้คำว่า restart นี่แหละ บางคนไปเผลอครับ press any key ด้วยความรีบเร่ง enter ก็จะวนกลับมาลงอีกรอบวนไปอย่างนี้นะครับ
เสียเวลา
อ้าวคราวนี้ถ้าลงเสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เฉยๆเลย ถ้าเกิดมันถามผ่านไปอย่างนี้ นิ่งๆเลยครับ เดี๋ยวมันก็จะข้ามขั้นตอนนี้เข้าไปบูตจากฮาร์ดดิสก์เอง ครับ ใครที่เคยซ่อมโน้ตบุ๊กของ Compaq จะเข้าใจความรู้สึกนี้นะครับว่า driver มันหายาก พอหาได้ปุ๊บ มันต้องลงเป็นลำดับด้วย ถ้าลงก่อนอันนั้นหาไม่เจออีกอะ ต้องลงอันนี้ก่อนอันนี้ตามมาอย่างเงี้ยครับจะยุ่งยากนิดนึง แต่คราวนี้เนี่ยเราจะดูว่าเครื่องเราเนี่ยลง driver ครบไม่ครบทุกเครื่องจะเหมือนกันนะครับ ให้เราคลิกขวาตรง My Computer นะครับ เราเลือกคำว่า อะไรครับเนี่ย Property Hardware คือมาที่ Hardware นะครับ แล้วมาที่ Device Manager
อืม
ขึ้นอย่างนี้นะครับ อันที่เป็นสีเหลืองๆอย่างเงี้ย อันนี้คือไม่เจอครับ มีเครื่องหมายตกใจอย่างเงี้ย คือไม่ครบ
อ๋อ
ถ้าไม่ครบสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรหนึ่ง
ไม่ทำงาน
อ่า เราไม่สามารถที่จะตั้งค่าบางค่าในเครื่องได้ เช่น ไม่สามารถมีเสียง เสียงไม่ออก ต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้ การ์ดจอภาพสีห่วยมาก ตั้งความละเอียดไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ แสดงว่าอันนี้ที่ตาขาดไปนะครับ เราก็ลองเดาดูเนาะ Audio device นะครับ อ่า ไม่มีเสียงละ Audio device ไม่มีเสียงละ อ่า นะครับ Ethernet อ่า controller อ่า นี่มีปัญหาละ ซึ่งถ้าเกิดเป็นนี้เนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือ ถ้าปกติแล้วเนี่ย ถ้าคอมพิวเตอร์เวลาเขาส่งเมนบอร์ดหรือว่าซ่อมเครื่องเราเนี่ยเขาจะให้ driver มาให้ด้วย ถูกไหมครับ อย่างเช่นเราไปซื้อโน้ตบุ๊กมาเนี่ยปกติเขาจะให้แผ่นรวม driver ตัวนั้นให้เนาะ เวลามีปัญหาเราก็ใช้ driver นั้นลง แต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วมักจะทำหายกันนะครับร้อยละเก้าสิบเก้าจะหายนะครับ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเลย
เออจะหายนะครับ เพราะฉะนั้นเราทำไงล่ะ หนึ่งก็คือต้องไปหาดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตมาละสองครับเริ่มมีคนเจอปัญหานี้เขาเลยคิดปัญหาว่าเอ้ยงั้น สร้างแผ่นรวม driver ขึ้นมา คือยัด driver driver ที่จำเป็นใช้บ่อยๆเนี่ยเอาไว้ในในแผ่นตรงนี้ นะครับเพื่อสะดวกในการไม่ต้องไปค้นหาจากอินเทอร์เน็ตมาละแล้วก็เนี่ยไปไว้มาก็ อย่างเงี้ยนะครับ
แอปดี
ก็ปิดปิดไปเลย จะเห็นหรือเปล่าเนี่ยไม่มี อ่า driver ตัวนี้นี่สมัยเมื่อก่อนนี่เป็น driver ที่ โอเคนะ หลักการก็เข้าไปง่ายๆครับติดตั้งเหมือนเราติดตั้งแผ่นทั่วไป แล้วก็ตัวนี้ครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แผ่นนี้เนี่ย ผมแนะนำว่าสมควรจะไว้เก็บไว้นะครับ
อืม
เพราะว่ามีประโยชน์มาก
เหมือนที่เราเครื่องมา
มันมีประโยชน์คือยังไงคือหนึ่ง มันจะดูว่าในเครื่องเราเนี่ย เขาถามดาวน์โหลดไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับ cancel ไป เขาจะสแกนให้ว่าเครื่องเราเนี่ยมีอุปกรณ์ตัวไหนแล้วก็ใช้ driver อะไรบ้าง แล้วอุปกรณ์ตัวไหนเนี่ย driver ยังไม่มีบ้าง ถ้ามีในแผ่นเขาก็จะให้แนะนำให้เราติดตั้ง ถ้าไม่มีเขาก็จะให้ลิงก์ให้เราไปดาวน์โหลดเพิ่มมา
อ๋อ
สองก็คือถ้า driver ตัวไหนนี่สามารถอัปเดตได้ เขาจะให้เราไปกดแล้วอัปเดตได้
อ๋อ
อย่างนี้เนี่ยเจอกี่ตัวแล้วครับ สามตัวที่ไม่เจอเนาะ อย่างเงี้ยครับ missing driver สามตัวนะครับ
อืม
สามารถ install ได้แล้วก็ สิบห้า ตัวสามารถอัปเกรดได้ เราติ๊กตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็กดนะครับ ตัวนี้ครับ install ครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดอย่างนี้นะครับ หลักการสังเกตนะ ถ้าเกิด driver ที่มันขาดเยอะๆเนี่ย ให้เราเล็งพวกคำว่า controller แล้วก็พวกคำว่า ลักษณะของ chipset ไปก่อน ให้ลงตรงนี้ก่อน <coughs> แล้วและส่วนพวกจอ พวกเสียง พวกแลนเนี่ยให้ลงทีหลัง นะครับ ให้จำหาคำว่า chipset ก่อน จะเป็นตัวใหม่ก่อนนะครับ พูดง่ายคือ chipset จะเป็นตัวเชื่อมนั่นเอง ตัวเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยลงตัวอื่นต่อ เป็นตัวสแกนไวรัสนะ แนะนำให้ใช้ Kaspersky
อืม
จะแข็งแรงหน่อย แต่ว่ามันมีขายนะ เราจะซื้อแบบปีต่อปีก็ได้ ครับ
ปีต่อปี
อ่าปีต่อปี แล้วถ้าเกิดใคร crack นะครับ จะเป็นโปรแกรมที่ผมจะไม่ crack เลย เพราะเคย crack ไปแล้วนะครับ แล้วก็ เขาบริษัทเขาตรวจเจอครับ มันสั่งหน้าจอผมดำเลยครับ
โอ้ย
เหมือน Windows ล่มเลยครับ
อ๋อ
อันตราย
นั่นนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ crack อีกเลยนะ แต่ว่าที่นิยมใช้ตอนนี้ก็จะเป็นพวก Norton
อือฮึ
Norton ก็โอเค แต่เดี๋ยวเกิดใครใช้ Windows สิบ นะครับ จะรู้ว่า Windows สิบ เนี่ย จะโอเคนะ จะมีตัว Firewall ที่ค่อนข้างจะแข็งแรงเนาะ จะกันโปรแกรมพวกไวรัสได้ส่วนหนึ่งเลยนะครับ ถ้าบางโปรแกรมนี่ถ้าเกิดเป็นลักษณะโปรแกรมที่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ย มันจะจะป้องกันดีเลยนะครับ จะไม่ยอมรับรูปอะไรอย่างเงี้ย
ต้องปิดก่อน
ต้องปิดก่อน แล้วถ้าเกิด ถ้าจะลงโปรแกรมบางครั้งก็ต้องปิดตัวสแกนไวรัสด้วย อี เอ็กซ์ อี เนี่ยที่ว่ามันลบแหลกเลยนะ เหมือนผมก็ต้องลบเหมือนกัน Norton ก็ลบ ก็ต้องก็ต้องปิดเหมือนกัน ปิดไปสักสิบนาทีก็ได้ห้านาทีได้มาตั้งเวลาได้เนี่ยอ่ะเราตรวจดูสิครับว่าเมื่อกี้มันขาดไปสามตัวใช่ไหม
อืม
ลองดู property ใหม่นะครับ แล้วไปที่ไหนต่อนะครับ
ครับ
ฮาร์ดแวร์
hardware แล้วก็ไปที่
Hardware Device Manager
Device Manager
โอเค เป็นไง
โอ
อย่างนี้ครบนี้สมบูรณ์นะครับ ใช้ได้ โอเคไหมครับ
เค
ขั้นตอนนะครับหนึ่งลงระบบปฏิบัติการ โอ เอส สอง ลง driver สาม ถึงจะลงพวกโปรแกรมต่างๆสามขั้นตอนนะครับสี่ถึงจะทำการ backup ข้อมูลสี่ขั้นตอน ถ้าใครทำได้สี่ขั้นตอนนี้คือสมบูรณ์แล้วสบาย โอเคเรียบร้อยครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ หลังจากเราลง driver เสร็จแล้วเนี่ยควรจะ restart เครื่องสักครั้งหนึ่งให้เครื่องนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอน manual จากเครื่องนี้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเราเคยเซตให้เครื่องเขาเรียก boot boot แผ่นนะครับจาก จากอะไรครับ จาก ซี ดี หรือว่าจาก External ไปแล้วเนี่ย เวลาเราไปลงติดตั้งอีกครั้งหนึ่งไม่ต้องเป็นต้องบูตต่อหรือว่าเข้าไปเซตอีกรอบนะครับ ใส่แผ่นปุ๊บ restart เครื่องเขาก็จะจำค่าอยู่แล้วก็อ่านให้เรานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องนี้ครับโอเคดูนะครับ กด restart เครื่องครับใส่แผ่นแล้วใช่ไหมครับ restart เครื่องแต่คราวนี้เราไม่ต้องกดปุ่ม delete แล้วเพราะว่าเราตั้งค่าอะไรไปหมดแล้วใช่ไหมครับ โอเคแล้วก็รอนะยิ้มหวานรออย่างเดียวนะที่ผมกลัวเราจะงงคือการแบ่ง partition นะครับ เพราะว่ามันจะจะแตกต่างจาก Windows อันนี้นิดนึงนะครับ ถ้าอ่ารีบกดปุ่มเลยนะครับ อย่างนี้ถ้าเกิดไม่รีบเดี๋ยวมันจะข้ามไปนะครับ แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ อันนี้เขาจะโหลดไฟล์สำหรับถ้าเปรียบเทียบระหว่าง Windows เอ็กซ์ พี กับ Windows เซเว่น เนี่ย Windows เซเว่น จะดีกว่าก็คือว่า ลงได้ไวกว่า แล้วก็ driver ก็ค่อนข้างจะหาได้เยอะกว่า เกือบครบนะครับบางทีก็ครบเลยนะ เพราะว่ามันรุ่นใหม่กว่าเนาะ นะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าหนึ่งมันใช้พื้นที่ในการลงค่อนข้างจะเยอะหน่อยนึงนะครับ เยอะกว่า Windows เอ็กซ์ พี เนาะแล้วก็ สองก็คือ แผ่นที่ต้องใช้ต้องเป็นแผ่น ดี วี ดี นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะใช้ใช้แฟลชไดรฟ์ในการลงนะครับ แต่นี่คือลงแบบธรรมดาก่อน แฟลชไดรฟ์เดี๋ยวให้ลงเองนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ เรียกไฟล์ในการติดตั้งขึ้นมาครับ หน้าตาก็จะสวยกว่านะครับ แต่ว่าก็ต้องใช้แรมเยอะกว่านั่นเอง เดี๋ยวเราดูนะครับ ถ้าเกิด ถ้าจำไม่ผิดแผ่นนี้ก็จะมีหลายเวอร์ชันให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกเวอร์ชันอะไร ปกติแล้ว Windows จะมีการทำงานอยู่นะครับ จะเป็นระบบ สามสิบสอง บิตกับ หกสิบสี่ บิตนะครับ ใช่ไหม ถ้าเกิด สามสิบสอง บิตเนี่ย สามสิบสอง บิตนะครับ อ่า มันเห็นฮาร์ดดิสก์ไม่เกินเท่าไหร่ครับ สาม สาม เห็นแรมนะเห็นแรมนะครับ เห็นแรมไม่เกินสามจิกนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น ฮาร์ดดิสก์ที่เราเลือกเป็นหกสิบสี่ บิต จะเห็นแรมแบบเต็มๆเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราเลือกหกสิบสี่ก็จะดีขึ้น คือเห็นแรมใช้แรมได้คุ้มค่านะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนเนี่ย เราก็จะนิยมลง สามสิบสอง เพราะว่าโปรแกรมมันเยอะหาง่ายกว่า แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่นะครับ หกสิบสี่ ก็จะมีโปรแกรมที่ตอบสนองเยอะ อ่า อย่าง อย่างถ้าเกิดใครลง Adobe นะครับ ถ้าเกิดเป็น หรือว่าลง Premiere เนี่ย ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน ซี เอส ห้า ขึ้นไปเนี่ย ไม่สามารถลงกับ Windows สามสิบสอง บิตได้เลยนะครับ มันไม่ยอมลงให้เลยนะ ต้องเป็น หกสิบสี่ บิตเท่านั้น ถึงจะสามารถลง Adobe Premiere ซี เอส ห้า ได้นะครับ ว่าคือบางโปรแกรมพยายามอัปเดตตัวเอง บังคับให้เราต้องลง หกสิบสี่ บิตให้ได้ นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเครื่องเรา สามสิบสอง หรือ หกสิบสี่ บิตนะครับ เดี๋ยวผมยืมเมาส์หน่อย นะครับ ให้เราคลิกขวาตรงนี้ครับ My Computer หรือว่า This Computer ตรงนี้ครับ Property ตรงนี้นะ นะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะบอกไว้ว่าตอนนี้เนี่ยเราใช้ Windows เวอร์ชันอะไร แปดจุดหนึ่ง Pro นะครับ แล้วก็ อ่า หกสิบสี่ บิตนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็แรมเนี่ยมีทั้งหมด สี่ จิกนะครับ แต่ว่าโดนหายไปนิดนึง ก็เหลือ สามจุดแปดเจ็ด จิก อย่างเงี้ยครับ ถ้าอย่างนี้ก็คือว่ามีการ activate แล้วนะครับ โอเค ใช้ได้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะช้าหนึ่ง อ๋อไปถึงขั้นตอนนั้นแล้วนะ จะช้าจะเร็วก็อยู่ที่เครื่องนะครับ อยู่ที่ตัวอ่าน ดี วี ดี ด้วยนะครับ งั้นรบกวนพวกเรา restart ให้อ่านจากแผ่นเลยครับ เดี๋ยวได้มาดูพร้อมกันแล้วเดี๋ยวค่อยดูตรงนี้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้จะมีแผ่นเดียวเป็นภาษาอังกฤษเนาะ บางครั้งเนี่ยมันจะมีแผ่นที่เป็น Windows สำหรับภาษาไทยเลยนะครับ แต่ว่า ผมจะไม่ใช้เพราะจะงงครับ ต้องแปลไทยเป็นอังกฤษอีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้อังกฤษจะดีกว่า เวลานะครับ เมื่อกี้ประเทศไทยก็ต้องเป็นไทยแลนด์ใช่ไหมครับ ที เอช ภาษาในการติดตั้งก็คีย์บอร์ดก็เป็น ยู เอส นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วกด next ครับ หลังจากนั้นเนี่ยกดคำว่า install now รอแป๊บนึงนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะ ถ้า Windows เนี่ยจะมีทั้งแบบ สามสิบสอง บิต แล้วก็ หกสิบสี่ บิตนะครับ ถ้า หกสิบสี่ บิต จะเป็นเลข หกสิบสี่ อย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดเป็น สามสิบสอง บิตเนี่ยจะเป็นคำว่า แปดสิบหก แทนนะครับ จะไม่มีคำว่า สามสิบสอง นะ เป็น แปดสิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับเครื่องนี้นี่ ลง สามสิบสอง แล้วกันเนาะ จะได้มีปัญหาครับ เลือกด้านบนตรงนี้ครับ อย่าไปคลิกผิดอันนะ นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม next ครับ ยอมรับไหม อ่านดูเงื่อนไขก่อนก็ได้นะครับ มีเวลาก็ลองอ่านดูนะครับ ไม่อ่านก็กดข้ามนะ ยอมรับนะครับ แล้วก็กด next ครับ จากนั้นคือสองอันนี้เนี่ย ถ้าอัปเดตก็คือว่า ถ้าใครที่มี Windows เอ็กซ์ พี อยู่แล้ว มันจะอัปเดตให้เป็น Windows เซเว่น หรือใครมี Windows เซเว่น ที่เวอร์ชันต่ำ อ่า มันก็จะทำการอัปเดตให้ เราเลือกเป็นตรงนี้ครับ Custom กำหนดเอง อ่า ผมนี่มีไดเยอะเลยนะครับเนี่ย ไดนี้มีเยอะมากเลยนะครับ งั้นผมจะลบเลยนะ วิธีการลบนะครับ ให้กดคำว่า Drive Option ตรงนี้ครับ ตอนนี้มันแอบไว้อยู่ ให้เรากด Drive Option จะเพิ่มตรงนี้มาให้นะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ย ผมจะกด delete นะครับ ลบมันนะ จะลบหมดเลยนะครับ โอเค เห็นไหมหน้าตาจะไม่เหมือนกับอะไรครับ Windows เอ็กซ์ พี ต่างกันนิดนึงนะครับ
ดี วี ดี
ตรงนี้ล่ะ
ดี วี
กด delete ครับ
อย่างเวลามันลบ partition อย่างข้อมูลที่มันอยู่ใน partition นั้นมันยังอยู่
หายไหมครับ
หายไปเลย
อ่ะ อันนี้คือ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ว่าลบไปเสร็จแล้ว เป็นฮาร์ดดิสก์ว่างๆนะครับ ถ้าจะแบ่งเนี่ย นะครับ จะแตกต่างจาก Windows เอ็กซ์ พี ไหม Windows เอ็กซ์ พี ก็ create อะไรมันใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้นี่ง่ายเลย กดคำว่า new ครับ new จะเอาขนาดเท่าไหร่ล่ะ สมมติเอาหนึ่งร้อยจิกก็หนึ่ง อันนี้คร่าวๆนะกดคำว่า apply ครับ โอเค อ่ะ จะสร้างให้เรานะครับเป็น primary นะ ส่วนตัวนี้เนี่ยร้อยเมกตัวนี้เนี่ยเขาจะสร้างให้โดยอัตโนมัติ เราไม่ต้องสนใจนะครับ แล้วต่อไปครับ อันนี้คือยังไม่มีการสร้างเป็น free space อยู่ ให้เรามาคลิกตรงนี้ครับ แล้วกดปุ่มว่า new เหมือนกันครับ แล้วก็ถ้าจะแบ่งอีกก็แบ่งได้ แต่อาจารย์ไม่แบ่งละอาจารย์ก็บอกคำว่า apply เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มีมีกี่ไดครับ สองไดนะ ตัวนี้เป็นไฟล์ระบบไม่ต้องสนใจมันนะครับ มันมีแค่หนึ่งร้อยเมกลง Windows ไม่ได้อยู่แล้ว นะครับ ที่ผ่านมาเคยมีน้องๆบางคนเนี่ย ทำไมลง Windows ไม่ได้ เพราะ ไปลงอันบนสุด มันไม่เหมือน Windows เอ็กซ์ พี นะ ให้ดูให้ดีนะครับ จะเป็นอันที่สองนี้นะครับ จากนั้นเนี่ย ให้กดปุ่มนะครับ สมมติว่าถ้าเกิดใครที่เอาเครื่องคนอื่นมาซ่อมหรือว่าเครื่องเราเนี่ย ปรากฏว่าเครื่องเรามีสองไดแล้ว สองไดแล้ว เราไม่ต้องการแบ่ง partition แล้ว เราต้องการที่จะลง Windows อย่างเดียว ถ้าเกิดเราต้องการที่จะลง Windows เนี่ย เราต้องมาคลิกที่ไดที่เราจะลง Windows นี้ครับ แล้วกดคำว่า format นะครับ แล้วก็โอเค <coughs> ถ้าไม่ถ้าไม่ format จะเกิดปัญหาขึ้นก็คือว่า บางครั้งจะเจอปัญหาว่าเครื่องเราเนี่ยมี Windows สองตัว นึกออกไหม มี Windows สองตัวครับ พอเข้ามาปุ๊บจะมีให้เราเลือกว่าจะไป Windows ตัวไหน ถามว่าดีไหม ไม่ดีเปลืองพื้นที่เราเฉยๆนะครับ เราไม่ต้องเก็บไว้เพราะฉะนั้นเรา format ทิ้งไปแล้วก็ลงตัวใหม่ กด next นะครับ แล้วก็รอ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานิดนึง จำได้ไหมครับฮาร์ดดิสก์แล้วนะครับ
พันเก้า
อ่านิดนึงนะ ถ้าเกิดเป็นลักษณะของฮาร์ดดิสก์เคยเจอไหมเวลาเราไปซื้อเนี่ย อ่าในยี่ห้อที่นิยมใช้ก็จะเป็นยี่ห้อ Western ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็จะมีสีแต่ละสีไม่เหมือนกันนะครับ สังเกตไหมเวลาเราไปซื้อมานะครับ จะมีสีอยู่บนตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ
ใช่ค่ะ
จะมีสติกเกอร์แปะไว้นะ
อือฮึ
นะครับ สีก็จะมีตั้งแต่สีอะไรครับ สีน้ำเงินนะ สีเขียว สีดำ สีแดง สีม่วง แต่ละสีเนี่ยความหมายก็จะแตกต่างกัน แล้วก็ราคาก็จะแตกต่างกันนะครับ ที่นี่ใช้สีอะไรครับ
อยากได้สีดำครับ
โอเค สีดำเป็นสีที่มีคุณภาพดีที่สุดนะครับ เป็นฮาร์ดดิสก์ที่มีคุณภาพดีที่สุดนะ ในกระบวนการของ Western ทั้งหมดนะครับ อันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เรามาใช้ทำเซิร์ฟเวอร์ ทำเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพราะว่า มันจะมีความทำงานที่เสถียรนะครับ อ่า
อืม
หรือว่าถ้าเกิดเรามาใช้พวกลงระบบปฏิบัติการหรือว่าเกมหนักๆนะครับ จะมีประสิทธิภาพมากนะครับ แล้วก็ รับประกันได้ห้าปีนะครับ รับประกันทั้งห้าปีแล้วก็การส่งถ่ายความเร็วเนี่ยหรือว่าความเร็วในการทำงานเนี่ยค่อนข้างจะสูงครับ เป็นจิกเลยนะครับคุยกันเป็นจิกเลยนะ แต่แต่ว่าราคาก็
โต
ตามคุณภาพนะครับตามคุณภาพ อีกอันนึงก็เป็นฮาร์ดดิสก์สีน้ำเงินนะครับสีฟ้าเนี่ยครับเป็นฮาร์ดดิสก์ที่ใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันของเรานะครับจะพบเห็นบ่อยนะครับใช้ในงานประเภทคอมพิวเตอร์ที่บ้านนะครับการเก็บข้อมูลต่างๆนะครับเช่น นะครับเอาไว้เก็บไฟล์เอกสารหรือว่าทำเป็น ไดรฟ์ โอ เอส หรือว่าระบบปฏิบัติการนั่นเองนะครับหรือทำงานพวก Microsoft Office ก็ได้นะครับความจุก็ตั้งแต่ แปดสิบ จิกจนถึงหนึ่งเทราไบต์ ครับการรับประกันก็น้อยลงมาครับสามปีอะไรเงี้ยนะครับ สีเขียว สีเขียวนี้เนี่ยเป็นฮาร์ดดิสก์ที่ ทำงานเงียบมากนะครับอันนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับผมใช้เป็น external นะครับทำงานเงียบนะครับแล้วก็ประหยัดไฟนะครับยืดหยุ่นการใช้งานของฮาร์ดดิสก์นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้ในการเก็บข้อมูลต่างๆเช่นทำเป็น external อย่างเงี้ยนะครับ ราคาก็จะถูกลงมาอีกนะครับสีเขียวนี่นะ ครับรับประกันก็สามปี อีกอันนึงนะครับเป็นสีแดงเป็นสีแดงครับเหมาะสำหรับการนำฮาร์ดดิสก์เนี่ยมาทำเป็น RAID นะครับหรือว่ามาต่อเพิ่มอะไรครับ การทำงานแล้วก็ backup ต่างๆนะครับอันนี้ไม่ค่อยได้เจอกันหรอกครับ อีกอันนึงคือสีม่วงนะครับสีม่วงก็เน้นการทำงานที่อึดนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมาทำเป็นฮาร์ดดิสก์สำหรับกล้องวงจรปิดนั่นเอง นะครับ ส่วนใหญ่เราคิดว่าเอ้ยฮาร์ดดิสก์เอามาทำเป็นกล้องวงจรปิดเอาสีอะไรก็ได้แต่จริงแล้วเนี่ยค่าความเหมาะสมจริงเนี่ยแนะนำให้ใช้สีม่วงจะเหมาะสมกับงานเขามากกว่านะครับเพราะว่า กล้องวงจรปิดเนี่ยมันต้อง on ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับอย่าลืมว่าไฟต้องจ่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะเพราะเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือความร้อนนะครับเพราะเนี่ย ใช้สีม่วงจะค่อนข้างจะเหมาะสมกับงานมากกว่า โอเค สำหรับอาจารย์ถ้าเกิดจะซื้อฮาร์ดดิสก์ก็ ถ้ามีงบประมาณนะครับ สีดำก็จะเกินไปเนาะเอาสัก
สีฟ้า
สีฟ้าก็น่าจะโอเค
เนี่ยอย่าเอามา ลง Windows หรือว่าลง โอ เอส เลยนะครับ เพราะว่าผมมาทำแล้ว มันช้าจริงๆ ช้าได้ใจเลยนะครับ เนี่ยครับ
อันดับแรกเลยนะครับคือ คือ อ่า
Handy Drive
แฟลชไดรฟ์ใช่ครับ
คอม
ต้องมีแฟลชไดรฟ์อันดับแรกนะครับอันที่สองครับโปรแกรมครับสำหรับ Windows เนี่ยจะใช้แผ่นก็ได้หรือว่าจะใช้ไฟล์ ไอ เอส โอ ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ผมแนะนำให้ใช้ไฟล์ ไอ เอส โอ ดีกว่านะครับไฟล์ ไอ เอส โอ ก็คือไฟล์ที่พร้อมจะ write ใส่แผ่นนั่นเองนะครับ เราใช้ไฟล์ ไอ เอส โอ เพราะว่ากันอะไรครับเวลาเรา write ใส่แผ่นเนี่ยมันมีรอยมีอะไรบ้างเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใช้ไฟล์ ไอ เอส โอ จะเป็นต้นฉบับจะดีกว่า สองนะครับโปรแกรมนะครับ โปรแกรมใช้ตัวนี้ครับ Rufus ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะขั้นตอนแรกนะครับเอาแฟลชไดรฟ์เสียบเข้าไปในเครื่องนะครับ แต่แฟลชไดรฟ์ตัวนี้ไม่เห็นเดี๋ยวไปกัน อ่าตัวนี้ใหม่ล่าสุดยังไม่มี อะไรใช้เลยนะครับเนี่ยเก่งมากครับเมื่อเราใส่แฟลชไดรฟ์แล้วนะครับ ให้เราเนี่ย run โปรแกรมนะครับโปรแกรมนี้ผมเตรียมให้เราละอยู่ที่เครื่องเครื่องนี้นะครับให้เรา double click ที่โปรแกรมครับ run เลยครับ Rufus ตัวนี้ Yes ไป No ไม่ต้องเช็คอะไรสักอย่างครับ จะขึ้นหน้านี้มาให้นะครับ อันนี้ก็คือแฟลชไดรฟ์ที่มีในเครื่องนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องนี้มีแฟลชไดรฟ์แค่ตัวเดียว ก็จะขึ้นตัวนี้มาให้นะครับ อ่าขั้นที่สองครับ ตัวนี้ครับ ให้เราเลือกตัวไหนครับเนี่ย ขอดูนิดนึง เลือกตัวนี้ครับ G Partition G for ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ขอเพื่อความชัวร์นิดนึงนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ได้ครับ ครั้งแรกผมเคยใช้ตัวนี้นะเนี่ย ลองดูครับ เพื่อความชัวร์นิดนึงนะครับ ครั้งแรกผมเคยใช้ตัวบนนะ ผมขอลองใช้ตัวบนแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ เราให้เลือกให้เราเลือกเป็นแฟลชสามสิบสองนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ label ครับ เราสามารถตั้งชื่อได้ เช่นผมจะตั้งชื่อว่า Win Win เจ็ดนี้แล้วกันนะครับ Windows เจ็ดเนาะนะครับ แล้วก็นี่ครับ Quick Format Create Boot Variable นะครับ แล้วก็ Browse ตัวนี้ครับ กด Browse ตัวนี้เนี่ยเพื่อจะหาไฟล์ ไอ เอส โอ ที่เราวางไว้ ซึ่งผมเคยทำไว้อยู่ที่ นี่ครับเมื่อกี้ไดซีใช่ไหมกดตัวนี้ครับ แล้วก็ Open จะขึ้นอย่างนี้นะครับ มาให้เรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองดูกัน จี พี เหรอ เอ็น อาร์ ขอเปลี่ยนนี้เป็น จี พี แล้วกันนะครับ เพื่อความชัวร์เนาะโอเค Paste อ่ะนะครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ ถ้ากดปุ่มคำว่า start ปุ๊บเนี่ย เขาจะทำการ format ให้กับเราเลยนะครับ format ให้กับแฟลชได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าแฟลชได้เรามีข้อมูลหรืออะไรอยู่เนี่ย ก็จะหายเลยนะครับ โอเคไหมผมกด start นะครับ เขาถามว่าชัวร์ไหม ก็เสร็จไปครับ เขาก็จะทำการ create นะครับ ไฟล์ให้เราแล้วก็จะทำการ copy ไฟล์ในส่วนของอะไรครับ Windows ลงไปในแฟลชไดรฟ์เรานะครับ แล้วเวลาเราเอาไปใช้เนี่ย เราสามารถตั้งค่าให้ต้องตั้งที่ไหนครับ ตำแหน่งในการบูตจำได้ไหม ตั้งที่ไปอะไรครับ BIOS หรือฟ้าใช่ไหมครับ อ่า คราวนี้เนี่ย เราไม่ได้เลือกให้เขาบูตจากแผ่น ดี วี ดี แล้ว ต้องเป็นแฟลชไดรฟ์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง เครื่องนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อ่า ใครจะเป็นหนู
ไม่ใช่ครับใครจะเป็นรายต่อไปครับ มาเลยครับ เสร็จได้ใช่ครับ อ่าขออาจารย์ขอต้อนรับอาจารย์ ขั้นตอนแรกก็ double click ไปที่โปรแกรมเลยนะครับ เยี่ยม
มันไม่ยอมรันของเรานะ อันนี้ก็แฟลชไดรฟ์เรามีตัวเดียวแล้วเนาะ นะครับ อันนี้ผมก็ไม่เปลี่ยนเลือกตัวแรกเลยนะครับ อันนี้เนี่ยต้องเลือกเป็นแฟลชสามสองนะครับ
สามสอง
แฟลชสามสองแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยให้กด browse หานะครับ ผมกดไฟล์ที่ตัวหน้าจอใช่ไหมครับกดตัวนี้ แล้วตัวนี้เปลี่ยนเป็น เอ่อ two pass
สอง
เปลี่ยนเป็นสองครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเราพร้อมก็กดปุ่ม start ได้เลยนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยตรงคำว่า label ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ตั้งอะไรเนี่ยเขาก็จะตั้งชื่อของตัวนี้มาให้เรา ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนอะไรก็ได้ เช่นผมจะเปลี่ยนเป็น Windows เจ็ด อะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ปุ่ม start นะครับ แล้วก็เขาถามว่าแน่ใจไหม เหมือนเครื่องนี้จะไวกว่านะครับเนี่ย อาจจะเสร็จก่อนเครื่องผมก็ได้นะครับเนี่ย อ่า อย่าคิดว่าการลงผ่านแฟลชไดรฟ์จะเร็วเสมอไปนะครับ ถ้าเกิดเราไปเจอแฟลชไดรฟ์ที่มันไม่ดีขึ้นมาเนี่ย มันก็จะยิ่งช้ากว่า อันนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูให้ดีๆนะว่าแฟลชไดรฟ์ตัวไหนดีไม่ดีไวไม่ไวนะครับ ทุกตัวเนี่ย รอบเดียวกันนี่บางตัวก็ไวบางตัวก็ช้านะครับ ดูให้ดีๆนะ ต้องใช้สี่จิกหน่อยๆโอเคเนาะเสร็จแล้วก็จะขึ้นคำว่า ready นะครับ โอเค อันนี้เราก็ลอง restart ครับ restart กดปุ่มเลยนะครับเมื่อกี้จำได้ไหมมันจะขึ้น อันนี้ให้เรา เอฟ สิบสอง ใช่ไหม ถ้าเกิดเราจะเข้าไป delete ก็ได้ หรือเราจะกดปุ่ม เอฟ สิบสอง ก็ได้ ผมกด เอฟ สิบสอง แล้วกันนะเพราะขี้เกียจเข้าไป ตรงนี้นะครับ เราจะรู้ได้ว่ากดปุ่มอะไรครับมันจะขึ้นอย่างนี้นะ delete เข้าไปตั้งค่า เอฟ สอง คือการบูตอย่างเดียว นี่ต้องเลือกอะไรครับ
ศูนย์ห้า
Kingston โอเคไหมแล้วกด enter นะครับ เรียกอันนี้ key from ยู เอส บี ตอนแรกจะเป็น ดี วี ดี ใช่ไหมครับ โอเคเข้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าแล้วเนาะ เข้าสู่ขั้นตอนการติดตั้งที่เป็น Windows อย่างตัวนึงนะครับ วันนี้อาจจะลงไม่ทันนะครับ เดี๋ยวมาลงต่อพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีแฟลชไดรฟ์ก็เตรียมมาด้วย จะได้ลงเครื่องเราเองเลยนะครับ เครื่องไหนที่ไม่เสร็จก็ต้องรอจนเสร็จนะครับ ไม่งั้นนี่เดี๋ยวกลัวแฟลชไดรฟ์จะพังนะครับ ให้มันทำจนเสร็จเลยนะ